สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า มื้อนี้ได้ตำซั่วกระชายจ้ะพี่น้อง เป็นสูตรเฉพาะแต่ไม่ลับจ้ะพี่น้อง ตำซั่วกระชายจ้ะ เบิ่ง แซ่บจ้ะ ปรับใส่เอา เอาหมูยอมาใส่พร้อมจ้ะพี่น้อง โรยเม็ดกระถิน แซ่บ แกมแคบหมูพร้อม แซ่บ อย่าบอกใครเลยพี่น้อง ผักกระแยงพี่น้อง ผักบุ้ง แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำซั่วกระชาย บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ โดนมาก ที่บอกว่าเป็นสูตรเฉพาะแต่ไม่ลับนี่คือว่า ไผก็ตำกินได้พี่น้อง ตำขนมจีนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าใส่กระชายนำ ตำกระชายพร้อม ลงไปน้ำพริกเลยจ้ะ ถั่วพู นี่พี่น้องกระชาย ตำใส่แหลกๆ เลย หอมจ้ะ หอมกระชายแบบ พี่น้องลองตำกินเบิ่งจ้ะ แซ่บ แต่ว่ามันสิออกเผ็ดฮ้อนนะจ๊ะพี่น้อง เผ็ดฮ้อนฤทธิ์กระชายจ้ะ ใส่ผักกะแยงพี่น้อง เบิ่งกระชายตำแบบ เบิ่งกระชายพี่น้อง ตำแบบอย่างแหลกพี่น้อง ถ้าพี่น้องตำต้องระวังจ้ะ ใส่พริก จากที่เคยกินแบบ สมมุติว่าใส่พริก 10 เม็ดจั่งซี้ สมมุติว่าใส่พริก 10 เม็ดจั่งซี้ ก็ต้องลดลงค่ะพี่น้อง ถ้าใส่กระชาย เพราะว่ามันสิฮ้อน มันสิเผ็ดฮ้อนนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บ ปากบานกันไปเลยพี่น้องมึง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง กิ่งแก้วใส่พริก 10 กว่าเม็ดจ้ะพี่น้อง ประมาณ 15 เม็ด แล้วก็ใส่กระชาย ประมาณห้าแง่ง กินใส่ผักกะแยง แฮงเผ็ดพี่น้อง เส้นเบิดแล้วจ้ะ จับบ่ได้ละ หยิบบ่ได้ละ แซ่บหลายจ้ะ เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวก็มาเล็มอีกคือเก่าจ้ะ นั่งกินไปจ้ะ เล็มไป ไปแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าเนาะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ่งแก้วพาแซ่บเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ